ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อฝันนะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะหมู่บ้านSiri Place เพชรเกษมสาย4ค่ะอ๋อเพราะว่าตอนแรกค่ะหนูก็ดูเปรียบเทียบหลายเจ้าค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ออกมาจบที่ MASTER HOME เรื่องดีไซน์งานด้วยค่ะแล้วก็เรื่องงบประมาณค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาพาไปเลือกซื้อของเขาก็แนะนำดีมากเลยค่ะแล้วก็เวลามีหนูให้แก้ไขงานอะไรค่ะหน้างานเขาก็แก้ไขให้ทันทีเลยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็จะมีไลน์กรุ๊ปอะค่ะคอยรายงานหรืออัปเดตหน้างานตลอดเวลาเลยค่ะบางทีหนูไม่ได้อยู่บ้านตลอดเงี้ยค่ะเขาก็จะแจ้งอัปเดตตลอดเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะก็คือ feel ตามนี้เลยค่ะตามอย่างที่บีฟเลย ทุกอย่างโอเคหมดเลยค่ะ ระยะเวลาในการทำงานคือพี่เขาเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ของมาส่งเลยค่ะแล้วก็ระยะเวลาตรงตามที่กำหนดทุกอย่างเลยค่ะ ก็อยากให้ MASTER HOME รักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ให้แบบให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนสู้ๆนะคะทุกอย่างคือพี่ๆทำดีแล้วค่ะขอให้ทำดีต่อไปนะคะ